คุณหมอชลน่านศรีแก้ววันนี้สสเพื่อไทยเองก็ลุกขึ้นตั้งฉายาแล้วนะคะ รัฐบาลอนุวินเนทินหนูเนค่ะ ทั้งสองท่าน <laughs> อาจารย์วิชิตว่าไง
ก็เขาก็ยังสม่ำเสมอนะในการแต่งประโยคโครงกรแบบฉาบฉวยในทางการเมืองนี่ยอมรับเลยสุดยอด แต่ทำไมเอาความสามารถเนี่ยไปใช้ในการบริหารประเทศสองปีที่ผ่านมาไม่ได้เลยนะ
เออเออ ค่ะ
เสียเวลาไปเปล่าๆผมไม่เข้าใจเลยนะครับ ก็เข้าใจเนี่ยคือพยายามจะเรียกฟอร์มความเป็นดาวรุ่งสภา นะครับ แต่คุณหมอชลน่านได้ได้ใช้สะพานบุญไปหมดละแต่นั้นสิ่งที่ทำออกมาเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับว่าความเป็นฝ่ายคลั่งฝ่ายแค้นเนี่ยมันดำรงอยู่มากกว่า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคนก็มาเห็นไหมว่ามามาตรวจสอบ monitor digital footprint ที่คุณหมอชลน่านพูดนะคือการจะมาอ้างไอ้เรื่องสามสิบบาทรักษาทุกที่เห็นไหม
ค่ะ
ก็มีคนโลกโซเชียลก็บอกเฮ้ยมัน มันไม่ถ้ารักษาทุกโรคอะถูกต้องไทยรักไทยแต่รักษาทุกที่เนี่ยเกิดในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดยมีคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นี่มันคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับคือทำการบ้านทั้งทีดันลืมในสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ยพูดจนลืมแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นความจริง ปัญหาก็คือพรรคเพื่อไทยเองจะยุตินะครับเลือดไหลออกจากตัวได้อย่างไร นะฮะจะยุติคือการที่ห้ามไม่ให้สมาชิกเฮ้ยวันประชุมกลับเข้ามาหานะมามานั่งประชุมไม่ใช่จะเหลือประชุมแค่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างพรบไออากาศสะอาดเนี่ย
ค่ะ อากาศสะอาด
นะขาดไปหนึ่งคนเนี่ยทั้งที่เป็นนโยบายที่สารตั้งต้นมาจากพรรคเพื่อไทยพรบดีๆนะครับดีมากด้วย
ค่ะ
ไอเดียดีแต่วันที่เขาต้องการเสียงเนี่ยคุณก็มาโทษเฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ฝ่ายค้าน
แต่ตัวเองเป็นเจ้าภาพนะ
แต่ตัวเองเป็นเจ้าภาพโดยมารยาทควรอยู่อ่ะใช่ไหมสมมติเป็นเจ้าภาพงานแต่งพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวเองอย่างเงี้ยแล้วจะปล่อยให้ลูกแต่ปล่อยเฮ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่สบายไม่อยู่มันไม่ได้
ค่ะ
สอบตกเรื่องกาลเทศะทางการเมืองคุณแจ็ค
ส้มผิด
เออกลายเป็นว่านั่นแหละคือเป็นที่รองรับที่ระบายนะครับคือพรรคประชาชนก็ไม่ต่างอะไรกับกระถุนท้องพระโรงอ่ะ
ค่ะ อืม
โดนทุกนะไปหมด
ค่ะ
ซึ่งเอาจริงๆนะ พรรคเพื่อไทยต้องมาสรุปบทเรียนความผิดพลาดตัวเองที่เกิดขึ้นเรื่องราวแต่ผมเข้าใจเขาไม่กล้าไปตำหนิใครเขารู้ว่าปัญหามันมาจากไหน